สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนซึ่งจะช่วยในเรื่องใครที่มีปัญหาเรื่องสิวผิวไม่กระจ่างใสผิวมีปัญหานะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นสมุนไพรพอกหน้านะคะ ส่วนตัวสั่งมาไว้ใช้เองนะคะ ใครไม่มีผงพอกหน้าตัวนี้ก็สามารถใช้ผงพอกหน้าตัวอื่นๆ สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ เราจะใช้สมุนไพรพอกหน้าอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นผงพิเศษนะคะในส่วนของผงพิเศษหาซื้อได้ง่ายๆ ตามร้านขายยาหรือในเซเว่นมีขายเลยนะคะในส่วนของไทยเนาะผงพิเศษก็รู้ๆสรรพคุณอยู่แล้วเนาะเขาแก้แผลผู้พองแก้สารพัดแผลต่างๆเลยนะคะ ในส่วนของผงพิเศษเนาะเราจะใช้ผงพิเศษอยู่ที่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำกุหลาบนะคะ ใครไม่มีน้ำกุหลาบก็ใช้เป็นนมรสจืดหรือนมเปรี้ยว สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำกุหลาบก็จะคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะลดการอักเสบของสิวลดการอักเสบของผิวนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชาหรือกะเอาปริมาณตรงนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนสูตรนี้ แนะนำเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน เขาแบบนี้ถือว่าเขาเหลวนะคะ ทุกคนให้เราเติมผงพอกหน้าลงไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนให้เราทำออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาคำพาทำเลยนะคะ ทุกคน ผงพอกหน้าตัวนี้ก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะ เนื้อเขาจะละเอียดมากเลยนะคะ ทุกคน เขาจะคล้ายๆกับดินเลยนะคะ สำหรับใบหน้าใครที่มีปัญหานะคะ ผงตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้หลังจากนั้นให้เราใช้มือขัดขัดนวดนวดวนๆเบาๆนะคะ ขัดให้ทั่วใบหน้าประมาณ สามถึงห้า นาที แล้วก็พอกทับไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ